ค่ะ character ของกาก้านะคะก็ เป็นนางเอกค่ะก็คือจะเป็นคนน่ารักเรียบร้อย ซึ่ง ใครๆเห็นเนี่ยก็ต่างพากันหลงรัก ซึ่งในเรื่องเนี่ยกาก้าก็จะเป็นแฟนกับหมี ซึ่งสองคนนี้ก็จะนิสัย ค่อนข้างต่างกันก็คือหมีเนี่ยจะนิ่งๆ เวลารู้สึกอะไรก็เก็บไว้ในใจไม่ค่อยแสดงออก แต่ส่วนกาก้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบคิดอะไรก็พูดออกมาเลย แล้วสองคนนี้ก็เลยชอบมีเรื่องมาให้ทะเลาะกันบ่อยๆ ซึ่งเวลาทะเลาะกันเนี่ยด้วยความต่างของนิสัยอะมันก็จะทำให้แบบไม่ยอมเคลียร์กันให้รู้เรื่องแล้วกาก้าก็จะขี้น้อยใจก็เลยทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตค่ะ ฉากที่ประทับใจนะคะ ก็เป็นฉากสวีทหวานแหววเหมือนกันเลย ก็จะเป็นฉากที่พระเอกนางเอกเนี่ย ไปเที่ยวกันแล้วก็ ทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ ก็คือจะมีถั่วอยู่ห่อหนึ่งแล้วเขาก็จะแย่งกันกินค่ะ ซึ่งพี่โอก็จะ โยนให้เรากินให้เรารับแต่ไปไปมาๆพอเรารับมากไม่ได้พี่โอก็จะอารมณ์เสียแล้วเขวี้ยงถั่วใส่หัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพี่โอเขวี้ยงจริงค่ะเจ็บมากค่ะ แล้วก็จะเป็นฉากที่ เล่นกันก็คือเราเนี่ยจะกระโดดขี่หลังพี่โอแล้วพี่ราเชนเนี่ยอยากให้มันดู แกล้งๆกันสนุกๆก็คือให้ขี่หลังด้วยปิดตาด้วยเล่นหัวด้วยแล้วพี่โอเขาก็จะบ่นๆแบบขี่หลังยังไม่พอปิดตาอีกจะเดินถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตลกดีค่ะพี่